มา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 ต่อไปนะคะ เราจะให้แซมวิ่งขับให้นะคะหนึ่งเที่ยวนะคะ
แต่วิ่งขับให้ก่อน
ใส่เกียร์ให้ถูกเด้อ
โอ้พอดีมือเลยว่ะ
<laughs> พอดีมือ
มันใส่ยังไงเนี่ยเกียร์เดินหน้าเดิน
เดินหน้า เหยียบคาดก่อนตัวเนาะ
เอ๊ะ
เคยขับรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับแล้วรอบหนึ่ง
ผ่านไหมผ่านไหม
ฮะ ผ่านแล้วเนาะระดับนี้แล้ว
ระดับนี้แล้วนะคะ
เป็นยังวะ
ยังเขามีแต่เขามีแต่
ใช่วะ สั่นหน่อยคือสั่น เฮ้ย
เกียร์หนึ่งไหมนี่
เย้
เบรกมือ
อ๋อนะ ลืมเบรกมือ ยังไงวะ โอ้ โหสั่นเลยวะตายแล้วออกตัวมาได้ ตายห่าเลย
ทางชันเหมือนกันนะเนี่ย
ปากกาเหยียบแห้งนะปากกาเหยียบแห้ง
ไม่แรงเลยนะเนี่ยไม่แรงเลยขึ้นอย่างไว <laughs> ขึ้นอย่างไวครับไม่มีคานครับ
โอ้ย คือสั่นวะ เกือบถึงเสียตื่นนะ
ผู้ใดขับรถกูวะ
เออเมียกูบ่ขับแท็กซี่นะ หลอกโซนิมอยู่นะ
ข้างออก อันสวยงาม ขับดีๆขับดีๆ
โอ้
เอากี่เที่ยวเอากี่เที่ยววันนี้
โหเดี๋ยวละ5 บาท
เอาบ่ <laughs> บอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดัง
ผมไม่ได้ขับโดนแล้วครับเป็นมุกรอ งานใครได้คลิป ไม่ขับโดนดีเลย สุดจะว่ากันเลย
เลี้ยวซ้าย แล้วก็สี่แยกข้างหน้าเลี้ยวขวา
เดี๋ยวมันหนุกมันเข้าบ้านครับ ตามรอบตามรอบตามรอบ
ไม่ใช่ละ
เปรียดเลยดิ
จะตื่นเต้นทำไม
ปากกาเหยียบแห้ง
เหมือนไม่เคยขับ
เออเคยขับอยู่ต้องกาเหยียบแห้ง เหยียบหน่อยนึงกับแปรนละ ผมบ่เคยขับรถทัวร์ดังๆเนาะ
เหรอ
ท่านนี่รถทัวร์ดังเนาะ
ดังมาก เกียร์ไหนเกียร์ไหน
นี่เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สามวะ
เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง
นี่เกียร์หนึ่ง อ๋อเกียร์สามนี่ดันขึ้นเลยเนาะ
อืม <laughs> โอ้
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ โอ้ตาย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 
อะไรครับเนี่ย
โอ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> กระตึกกระตัก
ขับเป็นละ กระติกกระตักเลย
อู้ตอนหัดขับยังขับดีกว่านี้เนี่ย
ฮะ มีเยอะผมหลายเยอะผมหลาย โอ้แล้วถ้าขับไม่ขับดีกว่านี้
อืมหัดตอนหัดขับใหม่ๆยังขับดีกว่านี้เนี่ย เออเต็มที่เลย
โอ้
<laughs> เต็มที่
เปลี่ยน
แล้วก็สี่แยกเลี้ยวขวานะมันเบาะมันไม่ใช่เป็นนะนี่ไง
นะ
เบาะ
มันบ่ล่ม
เป็นเบาะธรรมดาเออไม่ใช่เบาะ
เออมันต้องเป็นบ่ล่มดอกบ่ล่มตึง
เมื่อย
เออ ปวดเอวเม็ด
ผอมพอดีแหละอี เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เริ่มเซียนแล้ววะ
เอาอีกสักเที่ยวไหมล่ะ
อยากสบายที่มัน
ทีมงานเนี่ยทีมงานตะนกสทนก คันเหลืองนะ
น้องน้ำเหลือง
เออชอบสีเหลืองดิ
น้องน้ำเหลืองอ่ะ
น้อง ชื่อไม่น่าฟังเลยน้องน้ำเหลือง
เนี่ยน้องน้ำเหลืองเนี่ย
อย่าว่าน้องน้ำเหลืองคันนี้ออกใหม่ใช่ไหม
ใช่
น้องน้ำเหลืองเนี่ยออกใหม่ใช่ไหม
รอจัง
อืมแต่งดิ
เห็นแล้วอยากได้ไม่กล้า
มันขับง่ายไหม
ง่ายเนาะรถใหม่เนาะ
นั่นเหรอ รถใหม่ นี่เห็นบ่ตัวเห็นต้นไม้ใหญ่ๆบ่นี่
เออ
นี่แหละเลี้ยวเขานี่แหละแม่นแล้ว
เอาเนี่ยนะ เอาไปบัว
เออตีไปพูดละตีไปไกลเลย
อ้อมไปพุ่นเลยเนาะ
นี่แหละเขานี่แหละ
โอ้ ตายแล้ว
ตายไปไหนใครจะตาย
ดีแล้วดีแล้ว
เลย เลยเลย
เหนื่อยแล้วปะ
บอเลยหรอกลงไปเลย
มีคนหัดขับรถขับแบก
สอนเด็กหัดขับรถนะคะ
เอ้ยยังง่ายกว่าเลย เดี๋ยวอ่ะ มันเป็นยังน้องกับมันโมเมนต์รถเท่านะ การได้สอบให้เขา แต่ก็ไว้ใจผมได้นะ
ใช่ไหม
ผมขับเซียนเหมือนกันนะ
อ๋อใช่ไหม ขับเซียนเหมือนกันนะ
อดีตเคยเซียน
ปัจจุบันไม่เซียนเลยบอก
ปัจจุบันนี้ บอขับเลี้ยว
บอกขับแล้ว วิ่งถ่ายในคลิปอย่างเดียว รวยแล้วนะคะไม่ขับแล้วนะคะรวยแล้ว เงินเดือน400,000 500,000เอาไว้ไหนหมด
โอ้โหนอนกินอยู่บ้านแล้วเห็นสำนันนะ สำนีกับยางรอกัน
ก็กองไว้กับเขาแหละ วันนี้ไม่มีรถไถ
ไอ้คนขับรถ
รถไถไม่อยู่
ไปยัง
รถไถอยู่คนขับไม่อยู่
พี่แม็กไปไหน
พี่แม็กกลับบ้าน
กลับไป
ไปหาเมียคิดถึงเมีย
โอ้ยยังเหมือนเมียเอาที่นั่งคุณบ่
แมน ไปตามทางนี่แหละเททางมาให้แล้ว พอหมู่บ้านจมอยู่นี่แหละ
ดีแล้วดี
ไว้เหรอ ไว้เหรอเกียร์สองไว้เหรอ
เนี่ยมัน เซียนอยู่แล้ว
ดีไม่ดับวัดดิ เทกองไว้นี่แหละ นี่ตรงนั้นก็ได้
ใช่
นี่แหละ
ที่เนี่ย ที่มึงเนี่ย
อัดกับเขานี่แหละ
มาที่นี่แล้วเนาะที่ไกลๆ
เมื่อวะมาตั้งแต่ก่อนเขาพูนเขาตามมาเหรอ
เดี๋ยววะลูกแสดงว่าผมขับสาย
ก็ดูว่าพิการมาแล้ว ไหนไหน
โอ้
ล้าง
<laughs>
บอกว่าไม่ใช่ล็อกกี้
ใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิดรถอุ้ยไหนไหนอันไหน
อันที่สามอันที่สามนั่นแหละ
โอ้หลายหมดวะ เนี่ย หลายหมดวะ ไม่มีการตามมาแล้ววะโอ้ยอย่าเพิ่งขับจวดนะวะ
ดูว่าจะพิการตามมาแล้วเบโอ้
โอ้ยขับจวดนะวะ เสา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 เด้อเสาเด้อ
สายแรงนะเนี่ยสายแรงสายแรงแพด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 
โอ้โหจวดท่านวะมันจะแซงเข้าได้เนี่ย โอ้ เฮ้ยใครจะแซงใครจะแซง
ไปทางนู้นออกทางนู้นออกทางนู้น
ฮะ อ๋อ
ออกทางนู้น
แม่นเหรอ
เออ
อ๋อตายแล้ว ตายแล้ว ออกผิดทางอีก
ไปออกทางนู้น แล้วก็จอดเอาตัวได้นะ
ไหน
ข้างหน้านู้นข้างหน้าบ้าน ข้างหน้าบ้าน ไม่ไหวบอกไวครับ
ใส่เกียร์ต้อยลังโดด
ลืมดูอ่ะเมื่อกี้
ใส่พวกเขาวะ มีบอกคนแจกตัว
ไม่นู่นข้างหน้าไปอีก คนแจกตัวอยู่ข้างหน้า รถซาเล้งเนี่ย
นี่บ่
ใช่แล้ว
เอากระจกลง
อือฮึ
เมื่อกี้คันไหน
เมื่อกี้กันไหน
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ